สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาส
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ ต้อนรับเข้าสู่เนชั่นบันเทิงนะฮะ ครบทุกรสสดทุกเรื่องราว insight ทุกข่าวคราวของคนบันเทิงที่แซ่บแซ่บ
วันนี้
วันนี้มีสะดุดนิดนึง
ผิดคีย์นิดนึงนะ
สะดุดนิดนึง เป็นคนที่ชอบพูดเลยคร่อมคีย์เป็นคนชอบคร่อม
อยู่กับเราแล้วก็พี่เค้กเช่นเคยนะครับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนใคร
ถูกต้องนะครับ ใช่ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเรานะฮะ ผ่านทางโลกออนไลน์ Twitter Instagram ชื่อเดียวกัน @ent_ntv ใครที่เล่น Twitter นะฮะ สามารถเข้าไปกดอ่านที่แท็ก Nation บันเทิงก็ได้ภาษาไทย เพราะว่าในนั้นมีการทวิตข่าวบันเทิงทั้งวันฮะ
ถูกต้องฮะติดตามช่วงแรกของเราเลย
กับช่วงของเมาส์กันซ่า ดึกๆแบบนี้เราต้องแบบว่ามีสีสันแล้วก็
ต้องคึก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 
yes yes แต่ว่าข่าวนี้เราคือไม่ได้นะฮะ
โอ้ใช่เธอลืมตัว
เป็นเรื่อง ราวการแถลงคอนเสิร์ตวันอำลาขวัญใจของคนเดิมของพี่เป้าสายัณห์สัญญานะฮะกลับบ้านสุพรรณบุรีที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่2คอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ ถูกต้อง
หลังจากที่จัดขึ้นครั้งแรกไปแล้ว เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่พระประแดงอาเขตจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแฟนๆของพี่เป้าสายัณห์สัญญาแห่กันไปให้กำลังใจกันมากมายนะฮะรวมถึงตัวของพี่เป้าเองที่กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง ก็มีการฝืนร่างกายนะฮะขึ้นไปร่วมร้องเพลงบนเวทีขอบคุณแฟนๆในคอนเสิร์ตครั้งนั้นด้วย2เพลง ครั้งนี้ที่เราไปทำข่าวเนี่ยคือคอนเสิร์ตครั้งที่2ของเขานะ
ใช่ครับจะจัดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของสายัณนะฮะที่ลานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ซึ่งก็จะรองรับจำนวนผู้ชมได้ร่วมหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีศิลปินไปร่วมร้องเพลงราวๆ 30-50 ชีวิตเลยทีเดียวครับ
ครั้งนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นความฝันเป็นหัวใจของคุณสายัณห์สัญญาเลยนะครับเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเขานะครับคือจะที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาได้กลับบ้านวันนั้นอาการป่วยอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีอะไรต่างๆมันทำให้เขาช่วยกระตุ้นไปเห็นพลังของคนจังหวัดสุพรรณบุรียังให้การต้อนรับเขาอยู่คิดว่าเขาคงจะชื่นใจนะฮะที่จริงเราคุยกันว่าอยากจะให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นวงของสายัณห์สัญญาจริงๆนะครับสมัยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเราก็จะพยายามให้มันเป็นรูปแบบ ซึ่งก็จะมีตลกมีเจ็ดพลังหนุ่มมี อะไรต่างๆให้มันเป็นรูปแบบเหมือนสายัณห์สัญญาจริงๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเผื่อไว้นะครับน้องๆนักร้องค่ายต่างๆที่มาช่วยงานก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะจะเป็น2บรรยากาศครับในวัน
ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะที่คุณผู้ชมจะได้เห็นกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับรายได้ทั้งหมดนะฮะจะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ซึ่งจะนำไปมอบให้กับทางครอบครัวของคุณสายัณห์สัญญาทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างที่บอกไปจะมีขึ้นในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ที่ลานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนงานนี้นะฮะคุณสายัณห์จะขึ้นร่วมคอนเสิร์ตหรือไม่นั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางแพทย์จะรอดูอาการก่อนอีกทีนึง
ใช่นะครับดังนั้นเราก็เลยมีความคืบหน้าอาการป่วยล่าสุดของสายัณห์นะครับหลังจากทำเคมีบำบัดไปเมื่อ3วันที่แล้วโดยอัปเดตจากภรรยาของเขานะครับคุณวรรณพรสำริดนั่นเองบอกว่าโชคดีที่ไม่ค่อยมีผลข้างเคียงนะครับแต่มีช่วงเช้าของวันนี้ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวนะครับว่าทานอาหารได้น้อยลงอ่อนเพลียนะครับแล้วก็เสียงแหบส่วนกำลังใจตอนนี้แน่นอนว่าเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวเพราะว่ามีลูกๆไปเฝ้าอยู่ตลอดแล้วก็มีเพื่อนๆในวงการแฟนเพลงโทรมาให้กำลังใจอยู่ไม่ขาดครับ
ครับ
เมื่อ2วันที่ผ่านมาก็ปกติดีค่ะ แข็งแรงทานข้าวได้ แต่มาเมื่อเช้านี้ก็เริ่มทานข้าวไม่ได้ แล้วก็เสียงก็แหบลงค่ะ แต่ก็ยังช่วยตัวเองได้ค่ะ นะคะ อ๋อ คือยังไม่ได้เข้าไป <chuckles> นะคะ ก็มีให้เคมีบำบัดครั้งที่2อะค่ะ แต่ก็ต้องคุณหมอต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมที่จะทำอะค่ะ นะคะ ทำครั้งแรกไปแล้วอะค่ะ แต่ครั้งที่2ยังค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องดูร่างกายของผู้ป่วยด้วยว่าพร้อมที่จะทำต่อไปไหมอะไร
เป็นกำลังใจด้วยฮะ
หลังจากนี้ใช่ครับหลังจากนี้นะฮะแพทย์ยังต้องดูแลพี่เป้าสายัณห์อย่างใกล้ชิดนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะต้องมีการทำเคมีบำบัดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำครั้งแรกไปแล้วประมาณ7วันแต่ทั้งนี้ต้องดูสภาพร่างกายของพี่เป้าด้วยว่าจะสามารถรับไหวไหมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณสายัณห์สัญญาด้วย
ใช่นะครับ ง่ายที่สุดนะครับไปร่วมชมคอนเสิร์ตกันนะฮะ16 สิงหาคมนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองฮะมาคึกกันต่อคึกได้แล้ว
ครับ
วุ้งวุงวุงวุ้งวุง
วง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 
นะฮะผมกับเรื่องราวของเจมส์ จิรายุนั่นเองเจมส์จ
ถูกิต้องนะฮะโอ้ยฮอตฮิตติดลมบนไปแล้วนะฮะสำเอกพระเอกคนนี้ซุปตาข้ามคืน
ดังมากเลยทีเดียวนะฮะผมแต่ว่า ไงว่าดังขนาดนี้แล้วทำไมมีข่าวว่าจะไปเมืองนอกล่ะ
เขาไปเรียนอย่างนี้มันมีข่าวหลายข่าวเร็วนี้ที่เล่าเรื่องราวของเจมส์จินะฮะมีข่าวว่าจะไปไกลถึงประเทศเกาหลีจะไปฝึกเป็นศิลปินดังที่แดนโสม
ว้าว
รวมทั้งเขากำลังมีข่าวกับสาวๆข้ามช่องอย่างสาวมินพิชยาด้วยถึงกับหรือขั้นมีการขอไลน์กันด้วยนะฮะล่าสุดทั้งคู่เนี้ยเขาไปออกอีเวนต์ร่วมกันแต่ว่าเขายังไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่ร่วมกันเอ๊ะทำไมเขาไม่ให้ถ่ายรูป
ใช่ หรือว่าสัมภาษณ์คู่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมเขาไม่ถ่ายรูป
อยู่คนละช่องไง
ร่วมกันเกี่ยวไหมอ่ะ
นะฮะถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องเกาหลีก่อน ไม่ใช่สิ
อ้าว
เรื่องมินก่อน
เรื่องน้องมินก่อน
<laughs> เรื่องน้องมินก่อนนะฮะถามเรื่องน้องมินก่อนเพราะว่าทำไมไปงานแล้วแบบไม่ยอมไอ้นี่เหมือนกันแบบไม่มีโอกาสรู้เรื่องไหมแบบมีข่าวว่าไปขอลงขอไลน์กันนะฮะตัวเจมส์จิบอกว่ายังไม่มีโอกาสคุยกันเลย
แล้วเรื่องของการซ้อมที่บอกว่าเจมส์จิไม่ยอมซ้อมคู่กับน้องมินเนี่ยจริงไหม
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันถ้าให้สัมภาษณ์คู่ได้ก็ได้อยู่แล้ว นะฮะผมแล้วก็บอกว่าเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้คุยกันยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกันเลยผมว่าไม่มีการเข้าใจผิดกันหรอกถ้ามีนเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษด้วยผมไม่มีอะไรตัวจริงพี่เขาก็น่ารัก
ครับ คิดว่าจะขอไลน์น้องมินไหมล่ะ
โอ้ยเจมส์ก็คงไม่หรอกครับ
ก็ตอบไปตามเรื่องตามราวของพระเอกหนุ่มเขานะส่วนที่มีข่าวว่าจะไปเป็นศิลปินที่เกาหลีนั้นนะฮะเจมส์จิก็บอกว่าไม่ขนาดนั้นพี่แค่ตัวผมเนี่ยจะไป
นะฮะ
train ที่เกาหลีเท่านั้นเองโดยมีพี่ปิ๊กชันฉลาดผู้จัดการส่วนตัวส่งไปเพราะเห็นว่าตัวเจมส์จิเนี่ยเป็นคนชอบร้องชอบเต้นก็เลยอยากให้รู้ว่าที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาฝึกการเป็นศิลปินอย่างไรบ้างก็จะส่งไปฝึกทักษะเฉยๆนะฮะเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นค่ายน้องก็บอกว่าเป็นค่ายแล้วก็เป็นโรงเรียนที่สอนแยกออกมานักข่าวถามว่าจะไปอยู่กับค่าย JYP ของศิลปินเกาหลีดังๆเนี่ยใช่ไหมตัวของเจมส์จีบอกว่าผมไม่รู้เรื่องนี้เลยถามว่าเตรียมโกอินเตอร์หรือเปล่าคงยังไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ไม่แน่ใจพี่ปิ๊กเหมือนกันผมมีหน้าที่ไปที่เขาบอกพี่ปิ๊กบอกให้ไปเจมส์จีก็ไป ไปทำอะไรก็ทำตามที่พี่ปิ๊กบอก
ไปฝึกทักษะเล็กๆน้อยๆนะฮะเรื่องของการเต้นการร้องนะฮะแต่ว่ายังไม่มี plan เรื่องของการที่จะออกอัลบั้ม
แล้วก็จะไป
ก็ยังอยู่ไทยนี่แหละนะฮะแต่ว่าจะไปช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนไปเดือนเดียวเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยทั้งหนังแล้วก็ละครเนี่ยปิดกล้องพอดี
แล้วถ้าเกิดไปเข้าตาของผู้กำกับหรือว่านักปั้นชาวเกาหลีล่ะ
ข่าวนี้นะต้องยกให้เขาเลยเขาบอกว่าก็คงไม่หรอกครับเพราะว่าตอนนี้สัญญาที่ช่องของผมอ่ะที่เซ็นกับช่อง3อ่ะยังอยู่อีกหลายปีเลยครับ
เสียงเหมือนโดมิตะนะแก
น้องน้องเขาเหมือนเนาะ
คือตอนนี้ตัวของเจมส์จิยังไม่ได้ฝึกภาษาเกาหลีนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเรียนภาษาเกาหลีจะได้ดูหนังเกาหลีรู้เรื่อง
ไม่เห็นยากเลยอันยองฮันเซโย
안녕하세요
감사합니다
ยองยองยอง
กิมจิเน
ยอ่งยองกิน ตอนนี้เคลียร์งานทั้งหมดแล้วนะฮะจะไปอยู่1 เดือนแต่รับรองว่าไม่กระทบกับเรื่องเรียนอย่างแน่นอนเพราะว่าวางแผนไว้แล้วพี่ปิ๊กวางแผนไว้ให้เอะอะกับพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กเนาะ
ดูนี่เห็นไหมเนี่ยลีลาการเต้นเขาเหมาะไหม
อ๋อก็คือแบบว่าไปเรียนเพิ่มเติมไงให้รู้จังหวะการเต้นเพื่อที่ออกอีเวนต์จะได้มีทักษะว่าไปรับงานอีเวนต์ของเกาหลีบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่รู้นะ ถูกต้อง เจมส์จิอยากรู้จังหวะการเต้น
มาไง
ไปที่เกาหลีแต่ถ้าอยากรู้จังหวะหัวใจของพี่มาที่เนชั่นฮะ
ไปที่ข่าวของแตงโมดีกว่านะฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยว ทำไม
เชิญเข้ามาเนชั่นจะมาหาใครมาหาแกเนี่ยเหรอ
ก็มาหาสาวๆที่นี่ไงสาวๆที่นี่เขาเตรียมพร้อมที่จะให้น้องเจมส์จิเนี่ยเรียนรู้เรื่องของจังหวะหัวใจ
อ๋อ นี่คือพูดเลยนะถ้ามานะ ถ้าไม่บอกกันนี่โกรธนะ ถ้าคราวที่แล้วมาแล้วไม่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วย
ไม่รู้ว่าต้องรอลุ้นกันนะว่าจะได้ตามรอยนิชคุณตามรอยนัททิวไผ่งามหรือว่าตามรอย BKPN ไปหรือเปล่านะ
ใช่ใช่แต่เขาเป็นคนที่น่ารักจริงเนาะ
สำหรับเจมส์จิ ตึ๊ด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 จังหวะหัวใจนะฮะ
วันนี้ข่าวของสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์กันบ้างนะฮะหลังจากที่เขามีข่าวว่าเป็นพลังใจให้กับโตโน่เป็นพลังใจให้กันทั้งสองคน
ครับ เป็นกำลังใจให้กันแต่ล่าสุดมีนิตยสารบันเทิงฉบับหนึ่งครับได้เขียนบทสัมภาษณ์ของแตงโมไว้ว่ายังคงติดต่อกับแต๊งค์พงศกร
ถูกไหมเขาเป็นพลังใจให้กันนะฮะ ว่า
อยู่ซึ่งเป็นอดีตคนรักของสาวแตงโมที่ไปบวชไงใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็พอบวชเสร็จแตงโมก็เลยต้องห่างมาดีกว่า
ใช่เพราะว่าฝ่ายชายบวชใช่ปะเราจะไปกวนพระไม่ได้ถูกปะนางก็ต้องเคว้
อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่ได้ก็เลย ห่าง
งคว้างเหมือนหลงทางกลางป่าเพราะนางไม่รู้จะหาใครว่าบวชผู้ชายบวชพระไปแล้ว
ซึ่ง แตงเองเนี่ยบวชนานมากแต่ว่าสึกออกมาแล้วนะล่าสุด
ถูก ก็สึกออกมาตอนจังหวะที่นางก็มีใครพอดี
ก็มีข่าวกับโตโน่พอดี
ถูกอ่ะแตงโมบอกว่าสำหรับแตงนะฮะเรายังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแตงโมชอบใช้คำอะไรที่แบบว่าสูงส่ง
ฉันช อบคำของเธอจริง
เรายังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตั้งแต่พี่แตงบวชเนี่ยและการติดต่อก็น้อยมากๆๆๆๆนอกจากจะมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องติดต่อกันและส่วนใหญ่เนี่ยโมก็ติดต่อผ่านคุณพ่อเสียมากกว่านะฮะและตอนนี้โมก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณแตงแล้วเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าโมก็มีคนที่คุยจริงๆจังๆอยู่แล้วแล้วเราก็คุยคนเดียวส่วนพี่โตโน่ก็เข้าใจเรียกโตโน่ว่าพี่วะส่วนพี่โตโน่เข้าใจนะฮะว่าโมกับคุณแตงเนี่ยไม่ได้คุยกันทางชู้สาวตัวคุณแตงก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาติดต่อกับเรานะฮะเขาบอกอย่างนี้
อืม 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 อ่า เหมือนมีข่าวว่าโมไปพูดกับเพื่อนๆในกลุ่มว่าคนที่จะแต่งงานคือแตงไม่ใช่โตโน่
มีข่าวมา
มีข่าวมา
ข่าวลือมาใช่ไหม
โมว่าไง
อันนี้โมก็ไม่เคยพูดนะคะพี่แล้วข่าวมาจากไหนเนี่ยโมไม่เคยได้ยินให้โมได้ยินก่อนโมถึงจะตอบได้
ก็นี่ไงก็ได้ยินแล้วก็ตอบสิ
ทำไมโมไม่ตอบ
ก็ไม่ตอบละอ่ะส่วนกรณีที่ล่าสุดของทาง Exact นะครับมีมาตรการห้ามเด็กในสังกัดพูดเรื่องความรักเพราะว่าจากกรณีของโมแล้วก็โตโน่เนี่ยแหละ
โมก็ไม่เคยได้ยินนะคะพี่คะดังนั้นโมก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไรเช่นกันรอให้โมเห็นข่าวก่อนจะดีกว่า รอทั้งได้ยินเสียงแล้วต้องเห็นข่าวด้วย
โม
จริงๆก็ถูกของนางเนาะเพราะมันต้องได้ยินก่อนถึงจะตอบได้
นอกจากนี้นะครับ จริงๆ ถูกต้องนะฮะนอกจากนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อด้วยนะฮะว่าล่าสุดเห็นแตงโมเนี่ยไปเที่ยวเขาดิน
อันนี้ก็เป็นข่าวได้ด้วย
เจ้าตัวก็อธิบายว่าเนื่องจากน้องสาวของแตงโมเนี่ยเดินทางมากรุงเทพ
น้องสาวของฝ่ายชาย
น้องสาวของโตโน่พูดผิดอ่านผิดเลยเป็นไงล่ะนะฮะเดินมา
สับสนเนาะต่อเต่าเหมือนกัน
ใช่ นะฮะเดินทางมากรุงเทพก็เลยพาไปเที่ยวก่อนหน้านี้ตั้งใจจะพาไปที่ สยามโอเชียนเวิลด์
แล้วยังไง
แต่คนมันเยอะก็เลยเปลี่ยนใจไปดูสัตว์ดีกว่าที่เขาดินนะฮะนางเอกก็แตงโมก็บอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะโพสต์รูปถ่ายคู่กับอีกฝ่าย
ใช่นะ
แต่ว่าก็มีคนเห็นไงไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ใช่ก็ไปเขาดินไงนู่นเนี่ยนกเขากรู
จุ๊ก
จุก
จุ๊ก
กรู แตงโมบอกว่า
จ๋า
ที่ไม่ยอมถ่ายรูปคู่นะและตอนนี้เราแค่เป็นพลังใจให้กันเพราะฉะนั้นขอให้เรื่องราวการถ่ายรูปคู่เนี่ยให้เป็นเบื้องหลังดีกว่านะไม่อยากอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ยังไม่มีการ present ออกมาเป็นคู่หรือว่ารับงาน present อะไรที่ว่าจะถ่ายรูปคู่กันเพราะว่า
เพราะมันไม่จำเป็น
ใช่เขาบอกว่าไม่อยากให้การถ่ายรูปคู่เนี่ยมาเป็นธุรกิจอ่ะไม่อยากได้เงินจากการถ่ายรูปคู่อ่ะเข้าใจปะ
เธอ สัญญานะว่าไม่อยากให้เป็นธุรกิจอย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะ
คืออย่างนี้โมบอกว่าอย่างนี้โมไม่อยากใช้ความสัมพันธ์มาหากินเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ก็ยังไม่ต้องรับงานอีเวนต์คู่กันสิ
ก็ยังไม่มีไงตอนนี้ก็คืออาจจะมีนะแต่ว่ายังไม่รับ
ค่อยว่ากันอีกที
ถูก
เลขมาเงินเลขมาก็ตัวไป
ก็ ใช่เพราะว่าตอนนี้เราเป็นแค่ พลังใจให้กันอยู่แล้วเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคุณแต๊ง
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับแตงโมฮะ
ขอบคุณมากสำหรับการใช้ศัพท์สูงๆบ้านเราไม่เคยใช้ศัพท์สูงขนาดนี้
หลุดคิวทำไมหลุดคิวต้องให้พี่เค้กเลยนะฮะสำหรับหนุ่มๆวง Low Fat นะฮะเพราะว่าเป็นสเปคพี่เค้กเลยนะฮะผมเขามาโปรโมทอัลบั้มใหม่
ใช่นะ อ้วน อวบล่ำปั้มง่าย
ถูกต้องมาโปรโมทอัลบั้มใหม่ให้ทางแฟนๆ
ครับ
ของทาง Nation Channel ได้ชมกันนะฮะเขาพูด Instagram ส่วนตัวด้วยสำเนียงนี่แบบเป๊ะมากๆเลยครับ
ว้าว
ก็เป็นศิลปินเดี่ยวอยู่ที่ร้องคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉัน
เดี๋ยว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 อันนั้นปราโมทวิริปนะ
เหรอคนละคนละ
อันนี้ปราโมทวาทาน
อันนั้นไม่ใช่เหรอวะ
จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจเพลงนี้ครับผมแล้วก็มีอินสตาแกรมของพวกเรา
โอเค อ๋อ ครับ
@oatlowfat ครับ OATLOWFAT
สะกดหน่อยครับ โอ้เห็นไหมฮะสำเนียงดีนี่เขาเป็นลูกครึ่งนะครับคุณปราโมทครับ
ครับผมใช่ครับผมคุณพ่อเป็นอะไรฮะ
คุณพ่อเป็นแขกฮะ
คุณแม่ล่ะฮะ
คุณแม่เขาเป็นเจ้าของร้านครับ
ครับผมก็เลยรู้จัก
ได้กันหลังเคาน์เตอร์
ไอ้พอย
อ้าวไม่ใช่นะฮะ
พ่อกับแม่เราไง
โอเคโอเค
ครับผม
ครับ ครับ
คุณพ่อเป็นสวิตครับผม
ครับแล้วคุณแม่ครับ
เป็นปักฮะ
เขาเป็นศิลปินที่อารมณ์ดีมากอันนี้
โอ้ที่ร้อง
ถูก
confirm สัมภาษณ์มาเองแล้วขำมากนะฮะเล่นมุกเยอะมาก
ใช่ ไอสวิตปลั๊กนี้พอจะเข้าใจแต่คุณพ่อเป็นแขกคุณแม่เป็น
เป็นเจ้าของร้านไม่ไหวนะอะไรนะปาโมดอะไรนะ
เจ้าของร้าน ป่าโมประธานแต่ว่าอินสตาแกรมเราฟังไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วขออะไรเนี่ย
ปาโมดปาทาน
R L อะไรอย่างเงี้ย
OATLOWFAT
นัทก็มีอินสตาแกรมด้วยนะของให้โปรโมทเลย
NUS underscore SATAKUN
อันนี้คืออินสตาแกรมโอเคก็มี
Yep
อะไรวะ C อะไรเนี่ยขับเค้กอะขับเค้กอะไม่ใช่คัพเค้กนะขับเค้ก
ขับ เค้กโอ้เชยมากขับเค้กเชย
CLUBCAKE
<laughs> ติดตามกันได้เนาะนี่ก็เป็นหลุดคิวนะฮะที่เรานำมาฝากกันขำๆก่อนนอนนะ
ใช่ฮะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามเราจนจบรายการนะฮะอย่าลืมติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยอย่างที่บอกไปมีหลายช่องทางเลยนะฮะตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยฮะ
ถนัดช่องทางไหนพี่เค้กมักจะบอกนะฮะ
ก็เข้าช่องทางนั้นฮะ
ถูกต้องนะครับผม
หน้าก็เข้าหน้าหลังก็มาเลย
<laughs> happy ตรงนี้แหละนะฮะ
วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่นะฮะไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ